สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพบกับช่อง Happiness Tarot 369 อีกครั้งนะคะ ขอส่งมอบพลังบวกพลังงานดีๆให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอให้การเปิดไพ่เป็นประโยชน์ เป็นไกด์ไลน์หรือเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆนะคะ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขียนคอมเมนต์ดีๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หัวข้อคลิปในวันนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในเร็วๆนี้มีเรื่องใดบ้างนะคะ ก่อนอื่นมาเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ลังเลใจ เฉียบคมค่ะ สายลมจอย ภาระ ผจญภัยนะคะ เก็บงำ หยุดนิ่งค่ะ ปิดบังนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ใน สภาวะที่แบกเรื่องราวไว้มากมายเลยนะคะ เนี่ยด้านหลังนี่เต็มไปเต็มทุกอย่างเลยนะคะ มีทั้งเรื่องที่ ทำให้เกิดความไม่แน่ใจนะคะ ยังลังเลตัดสินใจไม่ได้ มีความกังวล และบางเรื่องก็ เปิดเผยไม่ได้ นะคะ อาจจะมีประเด็นกับผู้อื่น ถ้าเปิดเผยไปอาจจะกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ หรืออาจจะยิ่งเกิดเรื่องบานปลายนะคะ ก็เลยทำให้เพื่อนๆเองเนี่ย ต้องเก็บไว้กับตัวเองก่อน หรือ มีสภาวะที่ ต้องเก็บซ่อนไว้เลยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆเองก็ กำลังนิ่งทบทวนดูว่าจะ ทำยังไง ต่อไปดีนะคะ เพราะว่า ประดังประเดเข้ามา หลากหลายมากเลยนะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องงาน เรื่องการเงิน เรื่องความสัมพันธ์ความรัก นะคะ ใดๆเนี่ย นัดกันมาพร้อมกัน นะคะ แต่ความที่ เพื่อนๆเป็นคนที่มีสติปัญญานะคะ มีความเด็ดขาดแล้วก็เฉียบคม เป็นคนที่ วิเคราะห์ใช้เหตุใช้ผล เพราะฉะนั้น เรื่องที่ ไม่เป็นประโยชน์นะคะ หรือมันไม่ใช่เป้าหมายของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะ เคลียร์ตัดทิ้ง นะคะ เพราะเพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งแน่วแน่ นะคะ ส่วนเรื่องที่จำเป็นเพื่อนๆก็ กำลังหาวิธีนะคะกำลังไต่ตองทบทวน โดยอยู่บน เหตุผลนะคะ พื้นฐานของเหตุและผล เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะแก้และผ่านตรงนี้ไปได้อย่าง แน่นอนเลยนะคะ พลังงานเพื่อนๆมาเต็มนะคะ พอเคลียร์ได้หาทางออกเจอนะคะ ไม่วนลูป นะคะ อะไรตัดทิ้งได้ตัด อะไรไม่จำเป็นก็ปล่อยทิ้งไป มันก็เลยทำให้เพื่อนๆดึงพลังงานตัวเองขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะออกเดินทางหรือ ใช้ชีวิตต่อนะคะ มีเรื่องราวให้เพื่อนๆได้เรียนรู้และผจญภัยต่อ ตัวตนของเพื่อนๆเองเป็นคนที่รู้ในตัวเองนะคะว่า เป็นคนที่ มีความสามารถอย่างไร นะคะ แล้วก็ ใช้สติปัญญาหรือใช้เหตุและผลในการ ดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้น เพื่อนๆมักที่จะ ผ่านอุปสรรคเรื่องราวต่างๆนะคะ ไปได้อย่างราบรื่นเลยนะคะ ถึงจะเจอเรื่องหนักขนาดไหนเนี่ย เพื่อนๆก็ใช้ สติปัญญาและก็ความมีเหตุมีผลนะคะทำให้ผ่านพ้นไปได้ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้น กับเพื่อนๆในเร็วๆนี้ จะมีเรื่องใดบ้างนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในเร็วๆนี้มีเรื่องใดบ้างค่ะ โอ้ ขึ้นเดวิลเลยนะคะ High Priestess ค่ะ แล้วก็ Death นะคะ ไพ่ Major ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆโหตามด้วย The Tower ค่ะ 9ไม้เท้า 8ดาบค่ะ 5ไม้เท้านะคะ Eight of Cup ค่ะ แล้วก็7ถ้วยนะคะ 2เหรียญค่ะ ดูไพ่ใต้สำรับนะคะ 4ดาบค่ะ มีลัคนาราศีพิจิก มังกรนะคะ แล้วก็ มีธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีครบทุก ราศีเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเดวิลนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อนๆอยู่ในสภาวะที่ แบกรับภาระนะคะก็สอดคล้องกับ ไพ่ตัวตนที่เราเปิดกันเมื่อสักครู่นะคะ มีเรื่องต้องรับผิดชอบ แล้วก็ลุมล้อมเข้ามา ทั่วทิศทางเลยมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะทั้งเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะเรื่องสุขภาพนะคะ ก็เป็นไปได้เลย ทั้งหมดทั้งมวลที่เจอเนี่ยค่ะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ย รู้สึก เหมือนถูกพันธนาการนะคะหรือว่าหาทางออกไม่เจอรู้สึกมืดแปดด้านนะคะ ยังงงยังเวียนเหตุอยู่แล้วก็ มีประเด็นด้วยนะคะ มีการ ขัดแย้งกันหรือว่า มีทะเลาะกันได้ เพื่อนๆมี สภาวะที่ อยากจะหยุดพักเลยนะคะอยากจะอยู่นิ่งๆนะคะทบทวน หาวิธีการที่จะ ออกจากปัญหานี้นะคะ แล้วยังมี เรื่องที่เข้ามา เป็นทางเลือกนะคะ อาจจะมองเห็นทางออกบ้างแล้ว แต่ก็ยังสับสนอยู่เยอะนะคะเพราะว่า มีตัวเลือกเข้ามามากมาย นะคะ และยังมี Devil นะคะกับ2เหรียญ ตรงนี้ จะมีการ วนกลับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ จบไปแล้วแต่มีการ เวียนกลับคืน ตรงนี้ยิ่งทำให้เพื่อนๆเกิด ภาวะที่ สับสนหาทางออกไม่เจอนะคะ มันมาผสมปนเปกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งอย่างนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นะคะ The Tower เหมือน ฟ้าผ่าหรือว่าสายฟ้าฟาดเลย เรื่องเก่าๆหรือเรื่องที่กำลัง เป็น ประเด็นอยู่ หรือเข้ามาในตอนนี้กำลังจะจบสิ้นทั้งหมดเลยนะคะ และเพื่อนๆจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ นะคะ ในแนวทางใหม่ จบเรื่องเก่านะคะ เพื่อจะได้เริ่มต้นเรื่องใหม่ๆ เป็นการรีเบิร์ตนั่นเอง เป็นคนที่ มีเซนส์สัมผัสด้วยนะคะ แล้วก็ บาง พลังงานก็ตาที่3ก็เปิดแล้วด้วย ตัวเพื่อนๆเองเป็น บุคคลที่มี บุคลิกลักษณะที่โดดเด่นนะคะ มีแรงดึงดูด ที่ สะดุดตานะคะ มีบุคลิกที่เฉพาะตัวนะคะ โดดเด่นไม่ซ้ำใคร มีความลึกลับในตัวเอง เพราะฉะนั้น ทำให้เกิด แรงดึงดูดนะคะ ผู้คนมักจะสนใจในตัวเพื่อนๆ ทั้งๆที่ เพื่อนๆเองก็ไม่ได้ทำตัวให้เป็นที่น่าสนใจใดๆนะคะ ทำตัว ตามปกติเลย ไม่ได้เกี่ยวว่าจะหล่อสวยนะคะ แต่ ตัวภายในของเพื่อนๆเนี่ย พลังงานของเพื่อนๆนะคะ มีแรงดึงดูดพิเศษ และเพื่อนๆที่สนใจที่เป็นนักพยากรณ์ก็สามารถเป็นได้ด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่มีเซนส์ อาจจะมีภารกิจที่จะต้องเป็นคนรับสารนะคะ จากเบื้องบนก็เป็นไปได้นะคะ ทั้งหมดจบสิ้นแล้วเพื่อนๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคด้วยนะคะ หรือได้รับข่าวดี เป็น ข่าวดีที่จะนำความสุขนะคะ ความสดชื่นสบายใจมาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่ม ไพ่นางฟ้านิดหนึ่งนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ Angel Answer นะคะเพื่อนๆ Perfect Timing ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ เหมาะสมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ดีงามนะคะ Improve Health นะคะ เพราะเพื่อนๆเจอ ทั่วทุกทิศทางนะคะ หลากหลายเรื่องเลย เพราะฉะนั้น ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ออกกำลังกายนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น Get more information เวลาเราเจอเรื่องราวมากมาย ก็เป็นไปได้นะคะที่อาจจะสับสน หาทางออกยังไม่เจอบางครั้งเป็นไปได้ว่าข้อมูลอาจจะยังไม่พอ เพราะฉะนั้นก่อนการตัดสินใจใดๆเนี่ยลองเช็คข้อมูลหรือว่าลองปรึกษานะคะ เพื่อจะได้ ทางออกที่เหมาะสมและที่ดีที่ใช่สำหรับเรานะคะเพื่อนๆ เป็นช่วงที่บางเรื่องเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะ รอดูสถานการณ์ รอดูจังหวะที่เหมาะสมนะคะ It's up to you ทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนๆเองนะคะ เพราะเพื่อนๆเองเนี่ยเป็นคนที่The High Priestess ก็คือมีสติปัญญานะเฉลียวฉลาด แล้วเป็นคนมีเซนส์ด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะ มี ลักษณะปิ๊งแวบขึ้นมาเนี่ย ก็ นำมาเป็นการตัดสินประกอบการตัดสินใจได้นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ Communicate clearly นะคะ การสื่อสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมาจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับชีวิตเพื่อนๆเลย ค่ะวันนี้ก็ครบบริบูรณ์แล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุข และผ่านทุกอุปสรรคไปได้ อย่างดีนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ